สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า นะ Crucible Theatre ประเทศอังกฤษนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ้นสุดลงแล้วครับสำหรับชิงแชมป์โลกปีนี้ครับ และก็ได้แชมป์แล้วด้วยครับ โอ้โห สุดยอดแล้วก็มันจริงๆนะครับ คลิปนี้ขอบคุณ World Snooker Tour ที่มีสนุกเกอร์สดๆให้เราได้รับชมและ ฮัลโหล เค เจ เค ดี ต้องบอกว่าแมตช์นี้นะครับมีสถิติเกิดขึ้นมาใหม่มากมายนะครับ แต่เราจะไม่เจาะลงรายละเอียดในนั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรูปเกมในแมตช์ session สาม และ สี่ กันครับ เป็นทางมาร์ควิลเลียมนะครับที่แทงคว้าได้ก่อนนะครับใน session สาม และในเฟรมที่ สิบแปด ครับมาร์ควิลเลียมก็มีโอกาสเข้าเบรกเพื่อไล่จี้ เจ็ดต่อสิบเอ็ด เฟรม แต่ก็มาพลาดลูกน้ำเงินหลุมกลางครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ มาร์ควิลเลียมในแมตช์รอบชิงครั้งนี้ครับ แกพลาดเยอะมากๆนะ พลาดเยอะจริงๆ พลาดเพราะว่าบางทีเนี่ย แกได้โอกาสเข้าเบรกแล้วก็ไปไม่สุดพลาดก็โดนครับ พลาดปุ๊บโดนปั๊บครับ เจ้าชินธงเนี่ยรับไม้ ต่อนี้คือรับจบ แล้วก็เล่นไปเล่นมาครับ เล่นไปเล่นมาต้องบอกว่ามาร์ควิลเลียมครับ เล่นเหมือนไม่ได้อยู่ในแผนของตัวเอง เหมือนเข้าไปอยู่ในแผนของเจ้าชินถงครับ จากที่จะต้องให้เจ้าชินถงเป็นฝ่ายบุกและสองลูกไกลๆ กลับโดนเจ้าชินถงวางให้ตัวเองเนี่ยสองลูกไกลๆแทน จากที่สายตาตัวเองก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว โอ้โห คือมันผิดแผนไปหมดครับ ผิดธรรมชาติของตัวแกเองครับ ปกติแกจะเป็นสไตล์เหนียวครับ แล้วก็มีลูกตุกติก มีลูกปั่น หายไปหมดเลยครับ เพราะว่าอะไร เจ้าชินธงครับ ทุกครั้งที่ได้เปิดนะครับ เขาจะเปิดให้น้ามาร์กนะครับ มาร์ควิลเลียมเนี่ย เป็นคนสู้ แทบจะทุกครั้งครับ ไปหาดูไฮไลท์ได้ครับ นี่ครับ ความผิดพลาดนี่คือพลาดเยอะมากครับ มาร์ควิลเลียม พลาดตลอดครับ จนทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันเปลี่ยนไปหมดครับ ทำให้เขาจากที่จะให้คู่แข่งครับ อย่างเจ้าชินธงที่เป็นเข้าชิงครั้งแรกครับ ประสบการณ์ที่น้อยกว่าเนี่ย ต้องกดดันกลับต้องมากดดันตัวเองครับ สำหรับมาร์ควิลเลียมนะครับ ทำอะไรแบบไม่ค่อยมั่นใจทีนี้ เสียความเป็นตัวของตัวเองไปเลยครับ จนโดนทิ้งห่างครับ แล้วก็มา จบ session สามนะครับ สกอร์ก็ห่างออกไปอีกครับ สิบหกต่อแปด ครับ โอ้ไปไกลเหลือเกินครับทีนี้ ส่วนเจ้าชินถงครับ ต้องบอกว่า โอ้โห คุมเกมอยู่หมัดครับ คุมเกมได้ดีครับ นิ่งครับ นิ่งมากๆครับ ไม่มีอาการเลยครับ มีผิดหวังแบบเล็กๆน้อยๆที่คุมขาวไม่อยู่นะครับ อาจจะมีส่ายหัว ส่วน เรื่องเต้นเนี่ย ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย นิ่งมาก แทงนี่โป๊ะ โป๊ะ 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 บอกเลย อย่างลื่นครับ โอ้โห นี่คือ สมกับ ที่ต้องบอกว่า เข้าชิงครับ คือเขาเล่นนิ่งมากนะ แล้วดูครับ แต่ละช็อตนะครับ ลูกไกลๆนะครับ แบบว่า ปากหายครับ แล้วก็มีดวงด้วยนะครับ เล็กน้อยครับสำหรับเจ้าชินถงนะครับสำหรับแมตช์นี้ครับ ก็สมกับที่ เขานั้น นำห่างมากๆครับ เพราะหนึ่งมีโอกาสเข้าเบรกเนี่ย แทบจะไม่พลาดครับ ในบางครั้งเนี่ยมีโอกาสเข้าเบรกแล้วพลาดอย่างนี้ก็มีครับมี แต่มาร์ควิลเลียมครับ จะพลาดกลับ บ่อยมาก มันทำให้คนที่ นำแล้วแทงพลาดเนี่ย เหมือนหลังโล่งครับ เพราะว่าพลาดปุ๊บแล้วก็ไม่โดนย้ำครับ ปิดเฟรมไม่ได้ คือมาร์ควิลเลียมเกิดความไม่มั่นใจในบางจังหวะในบางช็อตครับ ลูกง่ายๆก็เป็นลูกยากไปเลย ทำให้เจ้าชินถงนี้เล่นสบายเลยครับ ทีนี้ก็ไล่ตบแต่ ก็ไม่ใช่จะจบง่ายๆครับ session สี่นะครับ ต้องบอกว่ามาร์ควิลเลียมคนเดิมกลับมาครับ ไม่เหมือน session หนึ่ง session สอง และ session สาม นะครับ นี่แหละต้องอย่างนี้ครับ เสียงเชียร์เต็มฮอครับ เริ่ม session สี่นะครับ มาร์ควิลเลียมก็เร่งเครื่องครับ แล้วเร่งขึ้นด้วยครับ ไล่แทงคว้ามาได้ ก่อน สอง เฟรมครับ ไล่มาเป็น สิบต่อสิบหก นะครับ แล้วก็มาแทงเพิ่มเบรก เก้าสิบหก และ เจ็ดสิบสาม แต้มครับ เป็น สี่ เก็บมาได้ สี่ เฟรมรวดครับ เป็น สิบสองต่อสิบหก ครับ โอ้โห ช่วงนี้เริ่มแบบปูออกคิวดีมากนะครับ มาร์ควิลเลียมคือได้เข้าเบรกแล้วไม่พลาดก็ไหลลื่นตบเอาตบเอาครับ แต่มันช้าเกินไปแล้วครับ กว่าจะมาถึง คือมันมันช้าเกินไปจริงๆ ถ้าแกเร่งตั้งแต่ตอนแรกๆครับ ถ้ามั่นใจแล้วออกคิวแบบไม่เกรงแบบ ไม่เกรงไปเองเนี่ย โอ้โห ยังไงก็มีโอกาส และในเฟรมที่ สามสิบ ครับ เจ้าชินถงก็มาเบรก แปดสิบเจ็ด แต้มครับ ปิดแมตช์รอบชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ครับ คว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ครับ ของเอเชียแล้วก็คนแรกของเอเชียครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับ เข้าชิงครั้งแรกคว้าแชมป์เลย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นแชมป์อื่นๆตามมาติดๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ โลกปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยครับ เจ้าชินถง